พาลูกของแกไปด้วยออกไป ยายกรวิทย์ มุดผัวที่ไหน โผล่หน้ามาสิโผล่มาสิ
คุณปิ่นคะคุณปิ่นสร้อยไหว้แล้วค่ะ ลูกสร้อยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะอย่าทำร้ายจิตใจลูกสร้อยเลยนะคะ
แล้วฉันล่ะ ฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย แล้วเธอมาทำร้ายจิตใจฉันทำไม อ๋อ หรือว่าทั้งหมด เป็นแผนของแก กับผัวของแก วางแผนที่จะฆ่าพี่บันเทิง เพื่อฮุบเอาสมบัติทั้งหมดใช่ไหม
เปล่านะคะคุณปิ่น
อย่าหวังเลยนะ ว่าแผนของแกจะสำเร็จ แกมาแต่ตัว แกก็ต้องไปแต่ตัว ข้าวของทั้งหมดเนี่ย แกไม่มีสิทธิ์ ฉันจะทำลายมันให้หมด นี่ใช่ไหม ของที่พี่บันเทิงเขาปลนเปลือแกใช่ไหม ไหนฮะ แกผัวฉันไปกกห้องไหนฉันจะเผามันให้หมดเลยฮะ
คุณปิ่นคุณปิ่นอย่านะคะอย่าค่ะคุณปิ่น คุณปิ่น
ข้าวของทั้งหมดเนี่ย เป็นเงินของพี่บันเทิงทั้งหมดใช่ไหม เงินที่แกปอกลอกผัวของฉันมาใช่ไหมนางเมียน้อย ฮะ นี่ คุณปิ่นคุณปิ่น แกกล้าทำร้ายฉันเหรอ
ก็คุณปิ่นหยุดอาละวาดสักทีสิคะ
แกไม่ใช่มาสั่งฉัน คงอยู่สบายมากสินะ คงคิดว่าตัวเองเป็นคุณนาย เป็นผู้ลากมากดีนางคังคกขึ้นวอ อย่างนี้เนี่ย ฉันก็ต้องฉีกเสื้อผ้าของนางคุณนายออกใช่ไหม ให้มันจดจำกำพืชขี้ข้าของมันออกมาเลย
อย่าอย่านี่ปล่อยค่ะปล่อยปล่อย
ฮะใช่ไหมใช่นี่นี่นี่ใช่ไหม
คุณปิ่น หยุดนะหยุดไป ไปไปอย่าหมด อย่าแม่ อย่าอะไรแม่นะ
จีนออกไปจากลูกจีนออกไปจีนมาเลยลูกน้อย
จีน
ฉันฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะลูกเธอเข้ามาเอง แกพาลูกแกไปหาหมอสิ ไปสิ
จี จะเป็นอะไรนะจี จี
เป็น นี่มานี่ก่อเรื่องอะไรมาฮะ
ไม่ เป็นไม่รู้เป็นไม่ทำเป็นไม่ได้เกี่ยวนะ
นี่นี่เป็นคุยเรื่องก่อนดิ
จี จี จี
ใช่
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น